จัด
อาตู้นะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หนาวหนาวแบบหนาวมากเลยวันนี้
ในวงในวงปะ
มันมันไหลเข้าวงแล้วมันไหลเข้าวง
ในอุโมงค์ในอุโมงค์
หลุดเนี่ยหลุดหลุดเนี่ย
ฮัลโหลตู้ดันมาแล้วนะตู้อะ
ตุ๊ดเห็นไหม
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
คันนี้เหรอ
มันไม่ได้ในอุโมงค์นะเว้ย
เล่นปากอุโมงค์
เล่นในอุโมงค์มันอยู่ปากอุโมงค์
มันอยู่ปากอุโมงค์
โอ้โหเฮ้ย
ระวังนะเวลาบัมมันหล่นล่างได้นะ
นึกถึงสมัยอาตู้
ไปวางที่เริ่มพอยข้างใต้ได้ป่ะพี่
นึกถึงสมัยผมนึกถึงสมัยอาตู้ขับ เอ็น ที อาร์ เลยเฮียขับรถคันเนี้ย
พี่ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่ใหญ่ mission หน่อยดิใหญ่ mission หน่อยพี่ใหญ่ mission หน่อยใหญ่ mission หน่อย
อะไรอ่ะ
อะไร
อ่ะ
จิ๊บเข้าไปดิ
เฮ้ยทำไมปืนไม่ออกวะ
ไม่ได้นี่อยู่แล้วอ่ะไอแดนลงไฟอ่ะ
ชนเลยชนเลยชนเลยชนแล้วกลับมา
บอกขับรถออก
หลังเขาเยอะมากนะ นอกอุโมงค์เยอะเข้าคันเลย
หลัง
ชวนแล้วกลับมานะชวนแล้วกลับมานะ
มันรู้มันรู้พี่มันรู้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 เฮ้ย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 ตู้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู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 ้เฮ้ยตู้ตู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้ตู้ตู้รถพัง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  มาซ่อมก่อนมันออกได้มันออกได้พี่มาซ่อมก่อนพี่มันออกโอ้ยห่วยเอ้ย
ได้แล้ว ได้แล้วมันเอาศพออกไม่ได้แล้ว
โอ้ชิบหายแล้วไม่ได้คุยกันไว้อย่างนี้นะเนี่ย
ไม่มันเอาศพออกไม่ได้แล้วมึงฟังกู
ราชแดด
อย่างเงี้ยแหละมันต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ได้ก็ตามแผน
เนี่ยรวบหัวรวบห่างเลยสบาย
นี่แหละพวกเราหลังไฟไว้เฮียล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะ ล้มเยอะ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  เข้าไปเล่นไฟเข้าเล่นไฟเข้าเล่นไฟ
เอาศพมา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 ไปเอาศพมาเอาศพมา
รอจะเดิด ช่วยตัดเพื่อนหน่อย วิ่งพาไปตรง
เอาศพมาดิเอาศพมาดิเอาศพมาดิ
ช่วยขัดให้อยู่
เอ็ม ดีได้สองหนึ่งเอ็ม ดีได้สองหนึ่ง
เบิร์ดกันไปเพื่อนเบิร์ดกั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 นเว้ย
แต่ให้แต่ให้มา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 
ช่วยกันนะช่วยกันช่วยกันลุมได้ลุมได้ชิวเลยชิวชิว
เออ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเพื่อนสวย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 ไอ้โบกกระโดด โดนล็อกนะโดนล็อกนะโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก เฮ้ยเฮ้ยขับให้กูหน่อยขับให้กูหน่อยเพื่อนเพื่อน
เหี้ยปืนเรื่องปืนเรื่องปืนเรื่องปืนปืนปืน
สวยลุยลุยลุย เฮ้ยตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
ไม่ขยับ
โอเคโอเคเอาขอบุญเราขอบุญขอบุญ
ตาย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  เฮ้ยยัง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  อะตู้ใส่
เอาไว้ข้างในว่ากูเล่นให้
กูเล่นปืนเอง
ไปเล่นปืนช่วยเพื่อน
รอจะเดิน
ตายอีก
ขัดให้ขัดให้อุ้ยทำไมปืนไม่โดนเลยวะ
เฮ้ย
กักไว้กักไว้ตรงนี้กักไว้
อยู่แค่เราตอนนี้อยู่แค่เรามันกลับแล้วมันกลับแล้วมันกลับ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 เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายไปช่วยเพื่อนดิดึงเลย มันจะส่งเพื่อนออก
บอกบอกตะโกนบอกเพื่อนดีมาหลังบ้านหน่อยตะโกนบอกเพื่อนดีฮัลโหล มึงตะโกนบอกเพื่อนดี
ตู้ใส่
เอายิงไปเรื่อย
รอจะเดิน
มึงเกิดมามึงชูเพื่อนเรื่อยๆ
Let's go ไอเสือไอเสือมึงตายตรงนี้กูอยู่มึงตื่นแน่นอนมึงตื่นแน่นอนมันลงล็อกระหมดแล้วมันลงล็อกระหมดแล้วเอาศพเพื่อนกูไปใส่
ไปเติมกลางไปเติม
เร็ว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 ดึงดึงดึงแล้วเข้าไปตรงกลาง ดึงแล้วเข้ากลางไฟดึงแล้วเข้ากลางไฟดึงแล้วเข้ากลางไฟ ล้อมเอก
ดึงแล้วเข้าไปดึงแล้วกลับเข้าไปเล่นดึงเขากลับไปเล่น
ล้ออุ้ย ล้มเอง
เองเดี๋ยวกูดึงพี่ต๊อดเองเออดึงพี่ต๊อดหน่อยดึงพี่ต๊อดหน่อยไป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 
ล้มเยอะล้มเยอะล้มเยอะไอเสือไอเสือไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมาได้ไปเอาเพื่อนได้ไปเอาเพื่อน
มาเล่นกับเพื่อน
เล่นด้วยกัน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  เราไป
เฮียกูไหวชิวอ่ะกูไหวชิวอ่ะ
ชิวเฮียอะไรสัตว์
ช่วยกันนะเพื่อนเล่นด้วยกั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 น รีบเข้ามารีไฟเพื่อนรีบเข้ามารีไฟกูยิงให้อยู่ เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยพี่เปาพี่เปารีรีรีเพื่อนรีเลยพี่กดชุบเลยกดชุบเลยกดชุบเลยกูอยู่กูอยู่กูอยู่ อะไรมึงอะไรมึงไปเข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างใน ยิงให้ยิงให้
เฮ้ยมีชุบเพื่อนมาส่งเพื่อนมาส่งเพื่อนมา
ขัดให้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  เล่นด้วยกัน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 
พี่ว่ายิงตัวนี้ทิ้ง
ได้ แป๊บนึง ยิงให้ ส่งให้กูส่งกู
อย่าชุบอย่างนี้อย่าชุบ
เฮ้ยเขาไม่ตายนะ
ชุบบนรถ
เบิร์ดเบิร์ดสองหนึ่งเบิร์ดสองหนึ่งเบิร์ดสองหนึ่ง
ตาย
สวย ขัดให้ เฮ้ยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยขัดให้ขัดให้เอาศพออกไปแล้วเพื่อนเอาศพออกไปแล้ว
ไปเอาไป
กูเองกูเองกูเอง
เล่นกลางเยอะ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 เล่นกลาง
มามามาทีทีที
ยิงให้ สายมือมึก เฮ้ย ยางยางไอเสือยางไอเสือไอเสือ
ไอ้ว่าวศพมันมาศพว่าว
Roger that
กักไว้ตรงนี้กักไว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 ้กักน้อง
ไปไปเพื่อนดันไปดันไปดันไป
ชุบ
รอให้เพื่อนโดนนะ
เล่นนี้ชุบไปรถชุบ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ขัดให้ขัดให้สวย
เบอร์สอง
เขาเล่นเขาเล่นหน้าหลังมา
ไปเอาศพมาไปเอาศพกลับมาไปเอาศพกลับมา
พี่พี่สองหนึ่งสองหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กันกันอยู่กันอยู่
ขัดให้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 
สวยพี่
เร็วๆเล่นสองไฟโอ้โหเล่นสองไฟสวยจัดไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
เจนเจนเจน
มานี่มานี่เปลี่ยนไม่ยังมานี่
ว้าวจุดเดอร์
มานี่ดิ
เอาละเพื่อนเอานะเอานะไหวไหวเรื่อยๆได้เรื่อย
มันออกหน่อยตรงกูกูศพเยอะออกหน่อย
ๆเฮ้ยมาเอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย เฮ้ยอ่าเพื่อนเพื่อนเอาศพหน่อย
ไม่พูดไอ้ควาย
เอาศพเอาศพอาเกนอาเกนมาเอาศพหน่อยอาเกนเกนเกน
เอาศพออกนะ
เอาศพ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 อยู่ขวามือนะศพอยู่ขวามือศพอยู่ขวามือขวามือขวามือสายยา ศพอยู่ขวาศพอยู่ขวาศพอยู่ขวา ศพอยู่ตรงไปขวามือ
ศพจับศพเลยจับศพ
ศพตรงไปขวามือศพตรงไปขวามือ
ปิดดิปิดดิไปไปปิดปิดเฮ้ยชุบพี่หน่อยชุบพี่หน่อยชุบพี่ดิชุบพี่
ตายเลยชุบดิดึงเลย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  เพื่อนรับเพื่อนชุบแล้ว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  กูยิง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 เอง
อย่ายิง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 
ไหนบอกพี่
รอเลย
ไม่
ระเบิดไม่เอาไปเลยไปเลย
เฮ้ยมึงอ่ะ
สายช่วยกันสายสายสายเพื่อนโดนสายเพื่อนโดน บรรจุกระสุน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไปขัดให้ขัดให้ขัดให้
สวยสวยเล่นเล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 ย
ไปจะหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงจะได้เทียบพึ่งพวกกูที่ไหนวะ
บัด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 ซ้อมบัด
มึงยุดกันเถอะมียามียามียาแก๊งกระจอกไอ้เหี้ย
บัดบัด
ไม่ได้แล้วแก๊งควายของมึงอะ
บัดบัดกระชับมิตร
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
บัดกระชับมิตร
มึงมึงมึงควรควรมีมีอะไรบ้างนะเว้ยไม่ใช่ตัวกันตัวกระจอกอย่างเงี้ย
กระชับมิตรกระชับมิตรบัด
ไม่ไม่พี่มันกระชับมิตรอะไรวงหลังมันด่าเราพังอ่ะ
ใช่เหรอ
บอกเพื่อนกับเมาศพบอกเพื่อนกับเมาศพบอกเพื่อนกับเมาศพ
เอาศพ
เพื่อนกับเมาศพ
รอจะได้
บอกเพื่อนเอาศพบอกเพื่อนเอาศพ
อาตู้รถเราอยู่ไกลมากนะ
What's that
Let's go let's move
ไงบอกแล้วแผนแผนเป็นไงเมื่อกี้
ตามแผนเลยคือมันขับออกไม่ได้ ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วเป็นไงหวานเจี๊ยบกินเงี้ยว
แต่ผมบอกก่อนนะ เอ เอ็ม ดี ไม่เคยเล่นแผนแบบนี้นะแบบหน้าหน้าหลังเงี้ยยาก
หน้าหลังอ่ะ
เคยคือคือเคยเห็นแต่ว่าไม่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 ได้เห็นภาพแบบนี้ หัวตู้เป็นของจริงว่ะเฮีย
สมองไง
อ้าวเฮ้ยมึงยังไง
ไม่ใช่
พวกเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเดียวกันน้องชายพี่ Watch that
Yes motherfucker let's going down Taking for sir let's move
โอ้สเกลโลเกลฟิชา
Copy that เป็นตัวเลย
เหมือนกูคุยกับพวกปัญญาอ่อนอ่ะ
โอ้โหดูมันซ้ำกูอ่ะ
โอ้เอาศพออกเลย
เลยเอาศพออกเลยไอเลนมึงเล่นบนเขา
ศพเหลือศพเหลืออีกสองศพมาหน่อย
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไม่ต้องอุ้มนะเว้ยกลุ่มใหญ่
เอาเอาคมหมดแล้วพี่หมดแล้วครับหมดแล้ว
กลุ่มใหญ่มึงฟังกูให้คุมกลุ่มใหญ่เอา
ศพไปสองแล้ว
เอาศพห่อทิ้ง
ขำๆนะทุกคนขำๆนะขำๆอันนี้ขำๆนะครับผมนะผมไม่สบายแต่ว่าผมกินลูกอมมานะครับก็เลยเล่นได้นิดนึงแต่เมื่อกี้คือเห็นต่างแล้วเห็นชัดเลยว่ายิงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า เราเพ่งเล็งแล้วมันแสบตาไงอันนี้จริงๆมันไม่สบายครับไข้ขึ้นไปดูหน้าเพจได้ สามสิบแปดจุดห้า เล่นแล้วมันหนาวอ่ะเดี๋ยวยิงไม่โดน แต่เกือบแพ้ เกือบแพ้อยู่
มันดักสามแยกตรงบ้านซิกๆนะอย่ามานะ
ใช่มันดักมันดักเยอะมันดักเยอะ
เมืองบนมีฮอนะมีฮอตำรวจนะเพื่อนโดนไล่อยู่
สายแตก